ตอนนี้ก็คือเป็นเวลา5 โมงเย็นแล้วนะทุกคน แต่ทุกคนดูสิ5 โมงเย็นก็คือแบบแดดยังแรงมากแรงแบบเปรี้ยงๆเลยร้อนมาก แล้วเราก็มาให้ น้ำเห็ดนะทุกคนก็คือเราจะมารดเนี่ยแหละแบบนี้เลย รดน้ำเห็ดฟางเช้าเย็น วันนี้ก็เย็นมากแล้วแหละ5 โมงแล้วแต่ว่าแดดยังเปรี้ยงๆอยู่เลย เดี๋ยวเราจะพามาดูแปลงเห็ดฟางที่เราเก็บมา3 วันแล้ว ก็จะเริ่มห่างๆหน่อยแล้ว รอบนี้ก็คือ ไม่เป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่าปกติจะขึ้นมาแบบเยอะเยอะแล้วก็ดกมาก วันหนึ่งเนี่ยได้แบบ12แปลงเนี่ย เราจะได้นู่นแหละ เกือบ40 กิโลต่อวันนะคะ เนี่ย มันไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีให้เก็บ วันละ10 โล <laughs> มาทีนี้เราจะพามาดูสูตรเร่งด่วนตัดใยไป2 วัน ว่าผลงานของน้องๆจะเป็นยังไงฝั่งนี้จะเป็นเห็ดฟาง กากมัน2 ตันนะคะ กากมัน2 ตัน นี่เป็น24แปลง เดี๋ยวจะพามาดูว่าโตแค่ไหนแล้วหรือว่าเราจับเม็ดหรือยังเนาะ มาเข้ามาดูรูนี้แหละ เปิดรู ให้อากาศไว้ นี่ พามาดูกันเลยชึบเดี๋ยวเอาฟางออกก่อนอู้ลมมาแล้วแสดงว่าฝนจะตกจริงๆนี่จ้ะทุกคนเห็นไหม นี่อะไร ขาวๆแบบนี้มาแล้วนะจ๊ะนี่ มาเป็นที่เรียบร้อย รอบนี้สังหารหมู่บ่ <laughs> สูตรเร่งด่วนใช่ไหมเอาพรึบเดียวแบบไม่ต้องนอนเลยทั้งคืนเก็บทั้งคืน ใช่เพราะว่าเด็กนักเรียนก็จะเปิดเทอมแล้วแล้วเราก็จะไปเบิกหน้ายางอาทิตย์หน้าแล้วจะไปเปิดหน้ายางแล้ว เราก็จะจัดการแบบสูตรเร่งด่วนเลยจะให้ออกพรึบเลย เก็บแบบ2 วัน 3 วันหมดเกลี้ยง <laughs> แล้วเราก็ค่อยมาตัดใยเอาเห็ดรอบสอง เลยอีกฝั่งนู้นนะทุกคนกากมันก็ยังเหลืออยู่ยังรอก่อน อีกสักพักอีกสักวันสองวันรอให้ คนอัดบล็อกมีแรงก่อนตอนนี้เหนื่อยมาก ทั้งไถนาทั้งดูเห็ดฟางเดี๋ยวก็จะไปเปิดหน้ายางแล้วก็จะประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตวันพรุ่งนี้นะคะว่าเห็ดฟางของเราแปลง ที่12แปลงอ่ะชุดเนี่ยชุดที่ว่าไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจเนี่ยพรุ่งนี้จะได้กี่กิโล แต่ก็ดีถือว่ายังได้ผลผลิตอยู่นะคะถ้าไม่ขาดทุนก็คือถือว่าได้กำไรแล้ว ได้ไม่เยอะไม่เป็นไร แต่อยากเข้าเนื้อก็พอ